ดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กันคลินิกนมแม่นะคะ มาแล้วค่ะ วันนี้เรามา ไลฟ์กันนะคะ หายไปหลายวันเลยค่ะพี่กันพอดีเตรียมจัดงานวันแม่แล้วก็ต่อเนื่องกับการมีประชุมนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาไลฟ์กันเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กันก็มาไลฟ์ให้ความรู้อีกเช่นเดิมนะคะ สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามาค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้พี่กันเซตหัวข้อมาให้นะคะ เรื่องของคุณแม่ที่คลอดก่อนกำหนดนะคะทำอย่างไรให้มีน้ำนมสำหรับลูกค่ะ ใครมีประสบการณ์นะคะ การคลอดก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้นะคะ ก็มาแชร์ใต้ไลฟ์นี้ก็ได้ค่ะสืบเนื่องจากว่าพี่กันมีคนไข้ถามมานะคะ ว่าหนูคลอดก่อนกำหนดนะคะแล้วมีปัญหาน้ำนมไม่มีนะคะ จะทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวพี่กันจะขออธิบายถึงกระบวนการสร้างน้ำนมนะคะ ในคุณแม่ที่ ตั้งครรภ์แล้วก็คลอดบุตรนะคะ กระบวนการการสร้างน้ำนมนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ถ้าเราฟังเข้าใจเราจะรู้ว่าเราคลอดก่อนกำหนด เราก็สามารถมีน้ำนมให้กับลูกได้นะคะ ช่วงแรกคือช่วงที่เราตั้งครรภ์น้ำนมของเราจะเริ่มมีการสร้างช่วงหัวน้ำนมนะคะ ช่วงอายุครรภ์ 16 ถึง 22 สัปดาห์ค่ะ และน้ำนมก็จะมีการสร้างต่ออีกนะคะ ในช่วงที่เราคลอดแล้วนะคะ พอเราคลอดแล้วนะคะ ฮอร์โมนโปรแลคติน จะสูงขึ้น โปรเจสเตอโรนจะต่ำลง ทำให้มีการสร้างน้ำนม ซึ่งช่วงที่ 2 นี้นะคะ ต่อให้คุณแม่ไม่ได้ให้ลูกดูดนม หรือว่าไม่ได้ปั๊มนมนะคะ น้ำนมก็จะยังคงมีการสร้างค่ะ แต่ในช่วงที่ 3 นะคะ ของการสร้างน้ำนมนั้น จะขึ้นอยู่กับการที่แม่ให้ลูกดูดนม หรือการที่คุณแม่ปั๊มนมสม่ำเสมอ ดูดนมอย่างถูกวิธี และการเอาระบายน้ำนมออกมากๆ เราก็จะมีน้ำนมที่เพียงพอสำหรับลูกค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณแม่ที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ จะทำอย่างไรให้มีน้ำนมนะคะ วันนี้ก็ พี่แกนก็จะมาชี้แนะแนวทางให้ค่ะสำหรับการคลอดก่อนกำหนดนะคะ ทางการแพทย์นะคะ ก็ถือว่าการคลอดก่อน 36 สัปดาห์ค่ะ เป็นการคลอดก่อนกำหนดนะคะ บางท่านนะคะก็คลอดประมาณ 20 กว่าสัปดาห์นะคะ หรือบางคือน้ำหนักน้องบางคนก็จะต่ำกว่า 1,000 นะคะ หรือบางคนก็คลอดใกล้ๆครบกำหนด อาจจะเป็น 35 36 34 สัปดาห์ก็เป็นได้นะคะ ทีนี้ เวลาที่เราคลอดก่อนกำหนดนะคะ ปัญหาก็คือน้องจะมีขนาดตัวเล็กนะคะ แล้วก็ จะต้องแยกไปอยู่กับ กับคุณหมอเด็กหรือว่าอยู่กับตึกเด็กนะคะทำให้น้องเนี่ยไม่ได้ดูดเต้านมไม่ถูกกระตุ้นนะคะ เต้านมไม่ถูกกระตุ้นเนาะ ถ้าเราจะทำยังไงให้มีน้ำนมนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณแม่จะต้องปั๊มนมให้เร็วที่สุดค่ะสำหรับคุณแม่ที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ มีคุณแม่คนไหนตั้งครรภ์หรือเปล่าคะคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็เข้ามาฟังแล้วก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ คือถ้าเราคลอดปุ๊บเราจะต้องปั๊มนมให้เร็วที่สุดอย่างในห้องคลอดโรงพยาบาลระยองนะคะ พี่ก็จะมีเครื่องปั๊มนมไว้ให้นะคะบางทีพยาบาลนะคะ ก็จะเอาเครื่องปั๊มนมไปปั๊มกระตุ้นให้กรณีที่ ลูกนะคะ แยกจากแม่ไปอยู่กับคุณหมอเด็กนะคะ ทีนี้พอถ้าคุณแม่ไม่สามารถปั๊มในห้องคลอดได้นะคะ เมื่อคุณแม่ย้ายไปอยู่ตึกหลังคลอดห้องพิเศษห้องพักฟื้นต่างๆนะคะ พี่แกนก็แนะนำว่า ให้คุณแม่นะคะ เอาเครื่องปั๊มนมมากระตุ้นทั้งสองเต้านะคะ เปิดเบาๆนะคะ อย่าให้การเกิดการบาดเจ็บที่หัวนมนะคะ เปิดแรงดูดที่เบาแต่ดูดนะคะ ปั๊มประมาณ 15-20 นาที ปั๊มเร็วที่สุดนะคะ เช่นกลับจากห้องผ่าตัดนะคะ ทางที่ดีเราควรจะต้องปั๊มภายใน 6 ชั่วโมงหลังจากที่ผ่าตัดคลอดค่ะ หลังจากปั๊มเร็วที่สุดแล้วนะคะ เราจะต้องมีการปั๊มนมให้สม่ำเสมอ ปั๊มนมสม่ำเสมอนะคะ คือการที่เราปั๊มนมทุก 3 ชั่วโมงค่ะ เพื่อกระตุ้นให้มีการสร้างน้ำนมอย่างต่อเนื่อง ช่วงวันแรกคุณแม่อาจจะรู้สึกว่าปั๊มนมแล้วไม่ได้น้ำนมนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ปั๊มไปค่ะ ปั๊มลมก็ปั๊มไปนะคะ น้ำนมส่วนใหญ่จะมาหลังจากคลอด 2-3 วันหลังคลอดนะคะ ครรภ์หลังนะคะ หรือว่าท้อง2ขึ้นไปเนี่ยประมาณวันที่ 3 ส่วน ครรภ์แรกนะคะ ก็ประมาณวันที่ 4 ที่คุณแม่จะเริ่มรู้สึกว่ามีน้ำนมนะคะ เต้ามันจะคัดๆตึงๆเนาะ เราก็ปั๊มไปค่ะ ช่วงวันแรกวันที่2วันที่3น้ำนมไม่ไหลก็ปั๊มยังคงปั๊มอยู่ แล้วก็ร่วมกับการจดบันทึกด้วยยิ่งดีค่ะ เช่นปั๊มตอน 10 โมงยังไม่ออก ปั๊มบ่ายโมงออกซึมๆอะไรแบบนี้คือเราจะบันทึกไปด้วยเพื่อเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ แต่ในบางรายก็อาจจะมีปัญหาว่าน้ำนมมาช้า เพราะบางทีคุณแม่คลอดก่อนกำหนดเนี่ย เนื่องจากปัจจัยภาวะแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์ก็จะส่งผลให้น้ำนมแม่มาช้าก็เป็นได้ค่ะ เคยเจอมาช้าเนี่ย2 สัปดาห์นะคะ ที่น้ำนมเพิ่งมามีเยอะมีหลายท่านนะคะ ก็ ขอให้คุณแม่ไม่ท้อค่ะ คุณแม่ยังคงปั๊มนมสม่ำเสมออยู่ดีนะคะ เมื่อกี้พี่กันบอกว่าปั๊มนมสม่ำเสมอทุก 3 ชั่วโมงเนี่ย หมายถึงว่าเราจะต้องปั๊มนม วันละ 8 ครั้งนะคะ เป็นอย่างน้อยเนาะวันละ 8 ครั้งนะคะ เพื่อกระตุ้นให้มีการสร้างและก็หลั่งน้ำนมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปั๊มนมเสร็จแล้วเราจะต้องมีการนำน้ำนมไปให้ลูกกิน หรือถ้าลูกยังกินไม่ได้นะคะ ก็จะมีการเอาน้ำนมนะคะ มาป้ายปากลูกนะคะ หรือเขาเรียกว่า oral care นะคะ น้ำนมชุบไม้พันสำลีป้ายปากลูกนะคะ ซึ่งที่โรงพยาบาลระยองนะคะ ก็ทำวิธีการนี้อยู่ค่ะ พอลูกนะคะ อาการดีขึ้นก็เริ่มคุณหมอก็จะเริ่มให้นมนะคะ ซึ่งถ้าเป็นน้ำนมแม่เนี่ย น้ำนมแม่นะคะ ก็จะดีกับน้องมากนะคะ น้ำนมแม่มีประโยชน์ต่อเด็กที่คลอดก่อนกำหนดมากนะคะ เพราะว่าน้ำนมแม่เป็นน้ำนมที่ย่อยง่าย เด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยบางทีลำไส้หรือกระบวนการ ระบบทางเดินอาหารเนี่ยยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์ การที่ลูก ได้รับอาหารที่ย่อยง่ายนะคะ ก็คือน้ำนมแม่เนี่ยจะทำให้ได้รับประโยชน์หรือพลังงานอย่างเต็มที่นะคะ เด็กบางรายที่คลอดก่อนกำหนดแล้วกินนมผสมมักจะมีปัญหาเรื่องของ ย่อยไม่หมดนะคะ หรือว่าย่อยไม่ได้ทำให้น้องเนี่ยไม่ได้สารอาหารนะคะ นอกจากนี้นมแม่ก็ยังมีภูมิต้านทานโรคด้วยนะคะ ก็จะช่วยในน้องที่คลอดก่อนกำหนดได้เยอะค่ะจำเป็นมากนะคะ ที่เด็กคลอดก่อนกำหนดต้อง ได้รับน้ำนมแม่นะคะ พอลูกแข็งแรงขึ้นนะคะ สเต็ปต่อไปถ้ามีโอกาสนะคะ คุณแม่จะต้องให้ลูก ดูดเต้านมแม่ค่ะ เมื่อคุณหมออนุญาตนะคะ เราจะต้องนำน้องมาเข้าเต้า น้องแข็งแรง หมออนุญาตเราเริ่มนำน้องมาเข้าเต้าให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อนะคะเราก็จะลูกจะได้ฝึกดูดเต้าเป็นนะคะ แล้วระดับน้ำนมแม่ก็จะได้มาดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คงที่ค่ะ พี่กัลมักเจอปัญหาคุณแม่ที่คลอดก่อนกำหนดหรือลูกป่วยเนี่ย ช่วง1เดือนแรกเนี่ยน้ำนมมาดีนะคะ พอเดือนที่2นะคะ มักจะมีปัญหาค่ะ กรณีถ้าน้องยังไม่ดูดเต้าน้ำนมจะหด นะคะ ซึ่งนะคะถ้าคุณแม่รักษาวินัยในการปั๊มได้เนี่ยน้ำนมก็จะยิ่ง จะยังคงมาดีในหลังจากที่1เดือนไปแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะก็ แม่อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ บางคนเห็นว่าเอ้ยน้ำนมมาดีฉันปั๊มแค่วันละ4รอบก็ได้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ยังคงต้องมีวินัยปั๊มวันละ8ครั้งอีกเช่นเดิมนะคะ เพื่อ ให้ระดับน้ำนมคงที่ลูกเราโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เขาจะต้องการปริมาณน้ำนมมากขึ้น บางคนครั้งแรกกิน10 ซีซี มาอีกสัก1อาทิตย์คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะให้กิน30 ซีซีหรือ1ออนแล้วนะคะ คุณแม่จะต้องทำน้ำนมให้มากเกินกว่าความต้องการที่คุณหมอเรียกในช่วงนั้นนะคะ เพื่อช่วงแรกเนี่ยเป็นโอกาสทองเดือนแรกเนี่ยทำน้ำนมไว้เยอะๆเลยค่ะ เพื่อให้เรามีน้ำนมเยอะๆและเพียงพอสำหรับลูกเมื่อลูกโตขึ้นออกกลับมาอยู่กับเราดูดเต้าเราเราก็มีสต็อกด้วยนะคะ ทีนี้ ดูดเต้าแล้วนะคะ คุณแม่ แล้วก็ทำสต็อกเนาะเมื่อลูกกลับมาอยู่กับเราให้ลูกดูดเต้านมแม่นะคะ เริ่มทำสต็อกเตรียมกลับไปทำงานนะคะ แค่นี้เองค่ะ คุณแม่ที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ ก็จะยังสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งที่พี่กัลพบนะคะ คุณแม่ที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ มักจะมีปัญหาว่ามีความเครียดวิตกกังวลเยอะทำให้น้ำนมไม่ค่อยไหลค่ะ สิ่งที่คุณแม่ ทำได้นะคะพี่กัลอยากจะบอกคือพี่กัลทราบว่าคุณแม่จะต้องมีความเครียดและความวิตกกังวลแน่นอนนะคะแต่สิ่งที่พี่กัลอยากจะบอกก็คือว่าสิ่งที่คุณแม่ทำได้เพื่อลูกนะคะเราเครียดเรารู้แต่สิ่งที่ทำได้เพื่อลูกคือเราจะต้องทำน้ำนมไปให้กับลูกค่ะให้ได้นะคะ ลูกเราจะได้แข็งแรงแล้วก็ออกจาก ICU ได้เร็วๆแล้วก็จะได้กลับมาดูเต้านม เราได้ค่ะนะคะแล้วก็คุณแม่เองก็ถือโอกาสเนี้ยค่ะช่วงที่ลูกยังอยู่ในโรงพยาบาลนะคะคุณแม่ลุกขึ้นมาปั๊มนมทุก3ชั่วโมงพอปั๊มเสร็จก็พักผ่อนให้ร่างกายฟื้นตัวให้เร็วที่สุดเพื่อเตรียมตัวมาเลี้ยงลูกที่โรงพยาบาลเมื่อคุณหมออนุญาตนะคะ ค่ะก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับคุณแม่ที่คลอดก่อนกำหนดแล้วอยากมีน้ำนมให้กับลูกนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งคุณแม่เองก็ต้องกินอาหารบำรุงน้ำนมด้วยนะคะหลังจากคลอดแล้วนะคะน้ำขิงน้ำอุ่นน้ำอินทผลัมน้ำหัวปีต่างๆนะคะหรือบางครั้งนะคะถ้าคุณแม่ไม่ได้มีโรคที่มีผลต่อ ไม่มีผลต่อสุขภาพนะคะหรือคุณหมออนุญาตเนี่ยคุณหมอก็จะจ่ายยากระตุ้นน้ำนมให้กินด้วยนะคะควบคู่กันไปกับการปั๊มนมที่พี่กัลแนะนำค่ะ